สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวความท้าทายที่หนักหนาที่สุดของ Pecco Bagnaia ที่ต้องเผชิญกับวิกฤตศรัทธาของตัวเอง หลังจากที่ฤดูกาล 2025 ไม่เป็นไปอย่างที่เขาหวังไว้ ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมกลับคว้าแชมป์โลกไปครอง เปโก้ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าฤดูกาลนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาถึงกับบอกว่ามีบางครั้งที่เขาจำตัวเองไม่ได้เลย สาเหตุสำคัญคือเขาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับรถดูคติ GP 2025 คันใหม่ได้เลยทำให้ฟอร์มการขับขี่ไม่คงเส้นคงวา และห่างไกลจากความสำเร็จที่เขาเคยทำได้ในปีก่อนๆ แต่ในทางกลับกันเพื่อนร่วมทีมอย่างมาร์ค มาเกสกลับสามารถคว้าแชมป์โลกไปครองได้สำเร็จทำให้ความเชื่อมั่นของบัญญาย่าถูกทดสอบอย่างหนัก เมื่อผลงานของตัวเองย่ำแย่ลง แต่เขาก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวเองเสมอว่า เขามีศักยภาพที่จะกลับมาต่อสู้เพื่อชัยชนะได้อีกครั้ง ความพยายามในการแก้ไขปัญหาของทีมก็ยังไม่หยุดนิ่งนะครับ มีการลองเปลี่ยนไปใช้ชิ้นส่วนบางอย่างจากรถ GP24 ที่สนามมันดาลิกา แต่ผลที่ออกมาก็ยังไม่ดีขึ้น ทำให้บัญญาย่าได้แต่หวังว่าทีมจะสามารถหาคำตอบที่ชัดเจนสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในเร็วๆนี้ แม้จะเผชิญกับความยากลำบากแต่เจ้าของดีกรีแชมป์โลกยืนยันว่า เขาไม่เคยสงสัยในตัวทีมดูคติ และเขาหวังว่าเขาจะได้อยู่กับทีมนี้ไปจนจบอาชีพนักแข่ง แม้ตอนนี้จะยังเร็วเกินไปที่จะคิดถึงฤดูกาลหน้า แต่เขาย้ำว่าหากรถของเขากลับมามีฟอร์มที่ดี เขาก็จะกลับมาต่อสู้เพื่อชัยชนะได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเรื่องราวของบัญญาย่าสะท้อนให้เห็นถึงความกดดันที่นักกีฬาต้องแบกรับเมื่อฟอร์มไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง และนี่ก็คืออีกหนึ่งด้านของวงการมอเตอร์สปอร์ตที่ไม่ได้มีแค่ความสำเร็จ แต่ยังมีเรื่องของความพยายาม และการต่อสู้กับตัวเองอยู่เสมอ กับสุดสัปดาห์นี้ที่ออสเตรเลียในวันที่ไม่มีมาร์ค มาเกสอยู่ในทีม Pecco Bagnaia จะสามารถพาดูคติคว้าชัยชนะได้หรือไม่